สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ว่างค่ะพี่น้อง ว่างรอบดึกค่ะนะคะ เหย้าก็เลยจะพามา แกะเล็บมือนางนะคะ เหย้าแช่ไว้ตั้งแต่เช้าพู้นเดะพี่น้องนะคะ จักชั่วโมงแล้วจะฮอดนี้นะคะ หกเจ็ดชั่วโมงแล้วค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ซุเทื่อช่วงนี้สิเข้าห้องนอนแล้วค่ะพี่น้องนะคะ แต่พอดีแกะไว้แล้วค่ะ แช่ไว้แล้วนะคะ ต้มแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง เอามาแช่เบกกิงโซดานะคะ แช่เบกกิงโซดาแล้วก็ค่อยเอามาแกะนะคะพี่น้อง สิแกะง่าย แต่ว่าถ้าพี่น้องต้องการแบบว่า เอ่อ เปื่อยๆก็ต้มโดนแหน่นะคะพี่น้อง สามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าถ้าหนึ่งชั่วโมงอย่าว่ามันเปื่อยไปเด้อพี่น้องนะคะ แต่ว่าอันนี้เหย้าต้มแค่สามสิบนาทีนะคะ เอาพอดึ๋งๆนะคะ นะคะ นี่ค่ะ แกะนะคะ แต่ก่อนนี้เพิ่นสิมีมีดแกะนะคะพี่น้อง มีดแกะ แกะขาไก่ แกะเล็บมือนางนะคะพี่น้องนะคะ จะสะดวก แต่ว่าของเหย้านี่เฮ็ดแบบบ้านๆง่ายๆค่ะนะคะ เอามีดอย่างงี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนี่นะคะ เล็บมือเรานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ดึงออกนะคะ นี่ค่ะ บ่ค่อยถนัดเด้อพี่น้องนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แกะออกเลย จักหน่อยสิได้สั่งกรรไกรตัดเล็บมือนางแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่เหย้าบ่ค่อยได้สั่งปานใด เพราะว่าเหย้าบ่ได้ค่อย ค่อยได้เฮ็ดนะคะ สวัสดีเด้อค่ะทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ นะคะ มื้อนี้ว่างเลยมาไลฟ์สดทาง YouTube ค่ะ นี่ค่ะ แกะเล็บมือนาง ไว้เฮ็ดคลิปกินค่ะพี่น้อง สงสัยก็บ่พ้นตำบักหุ่งคือเก่าล่ะค่ะ แบบนี้ค่ะ อาจสิบ่ถนัดปานใดเด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่าเราบ่มีกรรไกรตัดเล็บมือนาง พูดคุยกันได้เด้อค่ะพี่น้องเพลินๆนะคะ เพราะว่า หั้นว่าเว้า เว้าเรื่องไลฟ์สดนี่บ่ค่อยได้ไลฟ์ปานใดดอกค่ะนะคะ มื้อนี้เกิดเหงาฝนตกนะคะพี่น้อง อยู่สมุทรปราการฝนตกแรงแรงหว่างหกโมง อยู่ซื่อก็เทจากจากลงมาค่ะนะคะ ที่สมุทรปราการบ้านเรานี่ค่ะ หม้องเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง บ่แม่นบ้านเกิดเมืองนอน นะคะเอาออกนะคะ เล็บดีๆจิกออกค่ะ อันนี้เฮ็ดกินเองเด้อค่ะพี่น้องก็เลยสิบ่ค่อยได้แบบว่าบ่ค่อยแบบบ่ต้องใส่ถุงมือนะคะเพราะว่าเฮ็ดกินเองนะคะใส่ถุงมือมันบ่ถนัดค่ะพี่น้องนะคะอันนี้จะต้มสามสิบนาทีค่ะเอามาน็อกน้ำเย็นค่ะแล้วก็แช่ผงฟูหรือเบกเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแช่ไว้ประมาณตั้งแต่เก้าโมงเช้าแล้วพี่น้องจนฮอดตอนนี้ละค่ะแช่ไว้ก็เลยมาเฮ็ดนะคะบ่มีเวลาเฮ็ดตอนเฮ็ดที่แช่นะคะพี่น้องนะคะเบิ่งเพลินๆเบิ่งคลายเหงานะคะพี่น้องอาจจะบ่ถนัดนะคะนี่ค่ะออกมาละสี่นิ้วหลังจากนั้นค่ะนี่ค่ะเราเลาะไว้อย่างนี้เลยไปกินกับตำบักหุ่งเบิ่งพี่น้องตำซั่วข้าวปุ้นขึ้นเด้อพี่น้องก็สิได้เห็นดอกค่ะตำซั่วข้าวปุ้นกับเล็บมือนางจักสิมื้อใดล่ะค่ะพี่น้องนะคะมีโอกาสว่างๆก็สิได้เฮ็ดนั่งกินนะคะสิออกมาเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนี่อวบๆใหญ่ๆนะคะสำหรับของเหย้านี่แบบดึงๆนะคะบ่ได้เปื่อยเละแบบยำละเอียดเลยค่ะแต่ว่าจะแบบว่ากำลังกรุบๆนะคะนี่ค่ะกำลังกรุบๆพอดีกินค่ะนะคะเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เป็นหมู่กันค่ะพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นก็วันหยุดนะคะแต่ว่าเหย้าเฮ็ดงานบ้านเฝ้าผู้เฒ่าบ่มีวันหยุดดอกค่ะพี่น้องนะคะก็เฮ็ดงานปกติคือเก่าเฮ็ดก็ส่ำเราอยู่บ้านเรานี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะเบิ่งผู้เฒ่าไปนำเฮ็ดกับข้าวไปนำค่ะนี่ค่ะเอามีดแคะออกจั่งซี้นะคะคือสิบ่ผิดกฎอิหยังนะคะพี่น้องเห็นมีดเพราะว่ามีดเราใช้งานค่ะใช้งานแคะนี่ค่ะตัดอย่างนี้เลยถ้ามีแหนบนะคะมีกรรไกรตัดเล็บมือนางจะสะดวกมากกว่านี้นะคะบางครั้งถ้าผู้ใดเม้นหรือว่าอิหยังเหย้าบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้บ่ได้เห็นหน้าเด้อค่ะเห็นแต่มือไวๆกับขาไก่นี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะมาลองอินเทอร์เน็ตเจ้าของนำค่ะพี่น้องสมัยก่อนนี่อินเทอร์เน็ตนี่ไลฟ์สดบ่ได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ตัดนะคะมื้อนี้ก็โอเคเติบอยู่นะคะนี่ค่ะคิดฮอดบ้านฮอดช่องคิดฮอดลูกเด้พี่น้องฮอดเลิกงานแล้วแล้วเวียกเลี้ยว <laughs> แล้วเวียกแล้วงานนะคะมาอยู่ห้องถึงเวลานอนนี่สิคิดฮอดลูกฮอดเต้าค่ะพี่น้องนะคะกลางวันนี่ก็บ่ปานใดค่ะเพราะว่ามีหมู่มีพวกมีงานมีผู้เฒ่าที่เราเบิ่งนะคะก็พอได้เว้าได้คุยแต่ว่าตกกลางคืนมานี่ก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดช่องนะคะแต่ก็สู้เพื่อคนข้างหลังหักเอานะคะพี่น้องนี่ค่ะเดี๋ยวต้มพอดึงๆกินได้เด้อพี่น้องกินไปนำนี่ค่ะอันนี้ที่เหย้าแกะแล้วเด้อพี่น้องอวบๆ แกะเองปลอดภัยที่สุดค่ะ เพราะว่า จั่งใดก็มือเราค่ะพี่น้อง เขาเว้าง่ายง่ายก็ขี้มือเรานะคะ เล็บบ่มีค่ะ เฮ็ดกับข้าวนี่ ยามเฮ็ดกับข้าวยาวสิบ่ไว้เล็บเลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามีเล็บจิกเข้าไป เพราะว่าเราบ่มีแหนบสำหรับกรรไกรที่สำหรับตัดเล็บมือนางนะคะพี่น้อง เราบ่มี ก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ นะคะ พี่น้องอาจจะเฮ็ดเก่งกว่าเยาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เทใส่เบิดนี่ก็ตายพี่น้องเอ๊ย นี่ค่ะ หักออกเลยค่ะ เนี่ย มันก็สะดวกอยู่เดะพี่น้อง ง่ายอยู่ กรีดนะคะ กรีดลงไป นี่ค่ะ เต็มปากเต็มคำ สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบเล็บมือนางนะคะ นี่ค่ะ ของเยานี่สิแบบดึ๋งๆกรอบๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้สองเล็บ สองขาใหญ่ๆนะคะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บคักนะคะ ไปล้างออกบัดนี้เฮ็ดดีๆค่ะ กินกับตำซั่วข้าวปุ้นเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนั้นเยาซื้อมามื้อไปตลาดนะคะ มื้อไปตลาดไปซื้อ มื้อเฮ็ดก้อยเนื้อล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยซื้อมานำในตลาด นี่ค่ะ แต่ว่าสำหรับผู้ฟันบ่ดีก็สิว่ามันยังแข็งแข็งอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าเยาชอบแบบนี้ค่ะ ชอบแบบกรอบกรอบจั่งซี้ แบบ แบบบ่แม่นกรอบกรอบแบบกรุบกรุบนะคะ กระดูกอ่อนกรุบกรุบ นี่ค่ะ แหกเลย เอาละ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใช้มือ ใช้เล็บจิกเข้าไป แบบนี้เลยค่ะนะคะ ได้เห็นในอีกช่องหนึ่งนะคะพี่น้อง แอปหนึ่งนะคะ เพิ่นมี เอ่อ กรรไกรตัดเล็บมือนาง โอ๊ย เฮ็ดสะดวกเฮ็ดง่ายนะคะ เยาเห็นแล้วเยาว่าสิสั่งมาไว้ใช้อยู่ แต่ว่าเจ้าของก็บ่ค่อยกินเล็บมือนางปานใดเดะพี่น้อง โดนโดนเทื่อค่ะนะคะ แต่ว่าสิซื้อมาไว้อยู่ บัดห่ากลับไปอยู่บ้านอยู่ช่องเฮ็ดให้ลูกกินลูกมักหลาย มักแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้เยาทำกินเองเด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าบ่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เฮ็ดกินเจ้าของนี่ล่ะค่ะ ใช้เล็บจิกเข้าไปจั่งซี้เลยค่ะ แล้วก็เล็บสะอาดเด้อค่ะพี่น้อง เล็บนี่เยาจะตัดสะอาดเลย เยาจะไม่ เยาทำกับข้าวเยาจะไม่ไว้เล็บเลยนะคะ พี่น้องลุ้นนำเยาบ่ แต่ก่อนนี้นะคะก็บ่ได้มักเฮ็ดกับข้าวเดะพี่น้อง บ่ได้มักเลย เป็นคนที่แบบว่าเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเลยค่ะ ยิ่งเฮ็ดขึ้นโต๊ะให้เจ้านายนี่ เพิ่นกินเพิ่นก็ตินำเพิ่นก็แบบนู่นนี่นั่นเฮ็ดให้เราแบบหมดความมั่นใจบ่อยากเฮ็ดกับข้าวเลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่เหมือน เหมือนเพิ่นสวรรค์นะคะพี่น้องสิว่าสวรรค์ก็ได้ให้เรามาทางนี้ค่ะ จากเฮ็ดบ่เป็นเลยก็พยายามเฮ็ดครูรักพักจำ ตอนนี้ก็พอได้อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ กับข้าวกับน้ำ สามารถคิดว่าถ้ามีเงินก็ไปเปิดร้านอาหารได้เลยล่ะค่ะพี่น้องเยาคิดว่าเยาเฮ็ดได้อยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เยาเยาอยากมีก็คือ อยากมีร้านขนมจีนบู๊พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะ หลังจากแกะแล้วนะคะ อันนี้บ่ทันได้แกะ กรีดก่อนค่ะนี่กรีดแบบนี้ค่ะ กรีดเข้าไปค่ะ ให้ครบห้าขา สี่ขา สี่นิ้ว แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราเฮ็ดเป็นแบบจั่งซี้ค่ะพี่น้องสิกินง่ายกว่าแบบว่าแคะนะคะ สิกินง่ายกว่าสำหรับเยานะคะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นขาแล้วก็แฮนนะคะ พี่น้องเยาบ่ค่อยมักนะคะ เพราะว่าเยาว่ามันเลี่ยนเยาก็บอกบ่ถูกคือกันนะคะ นี่แกะให้เบิ่งค่ะ เห็นบ่เยาบังไฟเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เห็นหน้าเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าแต่งตัวก็บ่เรียบร้อยใส่ชุดนอนแล้วก็หน้าตาก็แบบเตรียมสินอนนะคะ พี่น้องนะคะ เกิดไปเห็นอยู่ในตู้เย็นค่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ด เฮ็ดคนเดียวก็เหงา เฮ็ดกับพี่น้องนะคะ ก็ใช้เล็บแคะเข้าไปนะคะ แล้วต่อไปจะได้ซื้ออยู่ดอกค่ะพี่น้องซื้อแนวเฮ็ดเล็บมือนางนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดกินเองก็บ่มีปัญหาหยังดอกค่ะ นี่ค่ะ อาจจะใกล้ไปบ่พี่น้องนะคะเดี๋ยวนั่งทางพี้มื้ออื่นวันหยุดพักผ่อนนะคะพี่น้องอาจจะได้พักผ่อนนอนอยู่บ้านนะคะเดี๋ยวว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่มื้ออื่นก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ว่าสิเอาลงให้เบิ่งอยู่ดอกค่ะนะคะ วิธีต้มน้ำซุปโครงไก่ต้มจั่งใดน้ำสิบ่ขุ่นนะคะต้มจั่งใดค่อยสิบ่คาวเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ แต่ว่ากับข้าวทุกชนิดที่เยาเฮ็ดเด้อพี่น้องเยาก็เฮ็ดตามสไตล์ของเยาเลยค่ะบ่ได้เก่งดอกค่ะบ่ได้แบบว่าบ่ได้แบบว่าเก่งถึงขนาดแบบว่ามาสอนพี่น้องได้บ่แม่นเดะพี่น้องเยาเฮ็ดกินของเยาเยาก็เว้าไปตามประสาเยานี่ค่ะนะคะเฮ็ดง่ายง่ายบ้านบ้านจั่งซั้นล่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะแหกข้างบนเนี่ย สะอาดเด้อพี่น้องอย่าสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อสิว่าเออคือบ่ใส่ถุงมือแหน่หยังแหน่นะคะ ยายเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้องนะคะก็เลยสะอาดเนี่ย พี่น้องเผลอแป๊บๆได้สี่ขาละเห็นบ่คะนี่ค่ะอวบๆใหญ่ๆสิตำบักหุ่งเบิ่งค่ะทีนี้พี่น้องตำซั่วใส่ข้าวปุ้นนะคะแต่ว่าเยาคิดว่ากินหลายมันเลี่ยนเดะพี่น้องเป็นคือเยาบ่เยากินหลายหลายเยาสิเลี่ยนเยารู้สึกว่าแบบว่ามันอิ่มมันเลี่ยนนะคะบ่คือกินแต่ข้าวปุ้นนะคะแล้วตำข้าวปุ้นนี่เป็นเมนูเดียวที่กินได้นะคะพี่น้องกินแบบว่ากินแซ่บกินนัวนะคะแต่เฮ็ดเมนูอื่นออกคลิปน่ะก็บ่ค่อยมักเพราะว่าเจ้าของบ่ค่อยมักนะคะมักตำบักหุ่งมักก๋วยเตี๋ยวมักเมนูเส้นนะคะมักป่นมักจู๋ไปจั่งซี้นะคะพี่น้องนะคะบางอย่างถ้าสิเฮ็ดคลิปอีหลีนี่คลิปกินอีหลีน่ะพี่น้องเยากินข้าวสามเวลาเดะเฮ็ดให้เจ้านายก็กินไปนำเฮ็ดไปนำนะคะถ้าขยันลงแท้แท้นี่มื้อหนึ่งเยามีคลิปลงสามสี่คลิปพู้นเดะพี่น้องต่อวันนะคะถ้าขยันอัดนะคะเพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ากินข้าวสามเวลากินเช้ากลางวันแลงเลยค่ะนะคะสามเวลาแล้วเขาไม่ซื้ออาหารเขาบ่กินข้าวข้างนอกนะคะพี่น้องเขาก็ให้เยาเฮ็ดกับข้าวให้กินทั้งสามเวลาโอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่นี่ค่ะถ้าแม่นเยาสะดวกเยาก็อัดคลิปทั้งเช้ากลางวันแลงมื้อใดที่เห็นเยาลงคลิปสามมื้อละสามคลิปนั่นก็คือว่าเยาอัดสามเวลานะคะพี่น้องบางเทื่อก็เหลือสองคลิปแหน่เหลือหนึ่งคลิปแหน่แต่ว่าส่วนมากอย่างต่ำก็สองคลิปเป็นขึ้นไปนี่พี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บนะคะนี่ค่ะใช้มือจิกลงไปบ่ทันได้นอนกันบ่ค่ะพี่น้องนอนดึกคือกันบ่หรือบ่ทันได้ดึกบ่จักทุ่มนี่ค่ะนี่ค่ะอ่ะพี่น้องเห็นบ่นี่งามๆมันจ่อไปบ่ให้ให้เยาสินั่งทางพู้นก็ย้านบ่เห็นคอมเมนต์บ่ค่ะพี่น้องเม้นนะคะเยาก็เลยนั่งจั่งซี้เว้าแรงก็บ่ได้เดะพี่น้องเขาเจ้าสิตื่นเดะเพราะว่าพอหกโมงขึ้นมาอยู่นี่เขาเงียบสงัดปานบ้านเราเลยค่ะเว้าแรงไอแรงบ่ได้หัวแรงบ่ได้นี่พี่น้องดูนะคะดึงออกมาเลยค่ะเพื่อนๆต่างประเทศสิว่าพากันเฮ็ดอิหยังนี่ค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บนะคะเราทำกินเองน่ะค่ะนะคะเราเราสามารถแบบว่ากำหนดได้เลยว่าเราสิเอาแบบว่า เอาเหนียวขนาดไหนเอานุ่มขนาดไหนนะคะ ตอนที่เราต้มนะคะพี่น้องนะคะ ถ้าเราอยากที่แบบว่าอยากให้เปื่อยแหน่ก็ต้มสัก สี่สิบนาทีนะคะต้มสี่สิบนาทีแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นแล้วเรียบร้อยก็เอาเบกกิ้งโซดานะคะผงฟูขาวๆนี่ค่ะพี่น้องลงไปละลายน้ำแล้วก็เอา ขาไก่นี่ค่ะ เอาไปแช่ไว้นะคะ ผู้ใดบ่มีเวลาก็ <coughs> ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีเวลาอย่างต่ำก็ห้าชั่วโมงก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยมันต้องมันต้องห้าชั่วโมงหกชั่วโมงขึ้นไปมันค่อยสิฟูจั่งซี้ค่ะพี่น้องนะคะ ที่แช่แป๊บๆแล้วเอามาเลยนะคะพี่น้อง อันนี้ ขาไก่ข้างซ้าย ถ้าแช่แป๊บๆแล้วเอามาเลยนะมันบ่ฟูนะคะ มันก็จะไม่ แกะยากก็เหมือนเราต้มไก่กินเฉยๆนะคะพี่น้อง อันนี้ของยาวแต่เก้าโมงเช้ามาฮอดนี่ก็จักชั่วโมงแล้วแปดเก้าชั่วโมงเนาะ นะคะ อันนี้แบบบ้านๆนะคะพี่น้องนะคะนี่ค่ะใช้นิ้ว นิ้วยาวกับนิ้วใหญ่ นะคะ เจาะลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะถ้าสมมุติว่าบ่อยากซื้ออยากหาอุปกรณ์หยังให้สิ้นเปลืองนะคะเอามีดกรีดแล้วก็เจาะเข้าไปจั่งซี้เลยค่ะ นะคะต้องผู้ใดอยากกินของแซ่บก็ต้องใจเย็นๆนะคะต้องเฮ็ดสองมื้อสามมื้อค่อยสิได้กินนะคะนี่ค่ะ ที่สำคัญยาวดีใจหลายอินเทอร์เน็ตยาวใช้ได้ นี่เจาะจั่งซี้เลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้องนะคะบ่ทันได้หลับได้นอนนะคะคิดบ่ออกว่ามื้ออื่นสิ กินหยังเด้อค่ะลองไปซื้อขาไก่มาต้มคือเหย้าเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะสิต้มซุปเปอร์หรือสิเฮ็ดแบบคือเหย้านี่ก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะแต่มื้ออื่นกลางเว็นเหย้าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ให้กินนะคะก๋วยเตี๋ยวโครงไก่แล้วเหย้าสิลงคลิปอยู่เพราะว่าเหย้าเตรียมเครื่องไว้แล้ว พรุ่งนี้ก็สิต้มนะคะ ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ ล้วนๆเลยบ่มีอิหยังอย่างอื่นเลยค่ะ บ่มีแบบว่าลูกชิ้นลูกเอยอิหยังเลยค่ะมีแต่โครงไก่นะคะสับ เล็กๆแล้วต้มแซ่บๆใส่น้ำซุปใส่หัวไชเท้าจั่งซี้นะคะพี่น้องนะคะ แซ่บคือกันค่ะลูกชิ้นลูกเอยบ่มีบ่ต้องไปหาให้ยุ่งยาก ลูกชายยาวอยู่บ้านนี่มักหลายก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ นี่เอาออกเลยค่ะ ป๊าดพี่น้อง แซ่บกินง่ายกินแซ่บนะคะสะดวกในการกินนะคะ บ่ต้องไปแคะไปหยังให้เสียเวลา นี่ค่ะแซ่บอีหลี นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะไว้ซื่อๆเด้อพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวสิบ่ทันได้กินเลยค่ะ สิเอาเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ มื้อใดหิวว่างๆพู้นค่ะพี่น้องช่วงนี้ของกินหลายนะคะเดี๋ยวก็เลยสิบ่ทันได้กินเฮ็ดคลิปกินดอกค่ะพี่น้องนะคะมื้อใดว่างๆมื้อใดมีเวลา กินแบบว่าสบายใจนะคะเพราะว่าถ้ากินตอนนี้ ฟ้าวๆฟั่งๆในเวียกในงานนะคะพี่น้อง วันหยุดก็บ่เคยได้หยุดเดะค่ะ เพราะว่าเราเป็นเฮ็ดงานบ้าน เบิ่งผู้เฒ่านะคะ ซุมื้อนี้ผู้เฒ่าเหย้านี่กินอาหารแบบปกติบ่ได้แล้วเดะพี่น้องนะคะ ต้องปั่น ต้องปั่นข้าว ปั่น ปั่นอาหารนะคะ อุ๊ย อันนี้หลุด บ่เป็นหยังค่ะ บ่งามบ่เป็นหยัง เราเฮ็ดกินเอง นี่ค่ะ เจาะเข้าไป ต่อไปเดี๋ยวเหย้าสิไลฟ์สดบรรยากาศรอบบ้านให้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง รอบบริเวณแถวเหย้าอยู่น่ะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตใช้ได้อยู่นะคะ พี่น้องว่าเป็นหยังคือห่วงแต่อินเทอร์เน็ต สมัยก่อนนั้น ถ้าเหย้าบ่ใช้ Wi-Fi ของเจ้านายนี่ เหย้าสิไลฟ์สดบ่ได้เลยค่ะนะคะ เน็ตเหย้าจะสะดุดแล้วก็หลุดไปเลยค่ะนะคะ ทีนี้เหย้ามาเปลี่ยนโปรโมชันใหม่นะคะ โปรโมชันใหม่ก็เริ่มดีขึ้นค่ะ ก็เลยคิดว่า เออ ถ้ามันไลฟ์งวดนี้แล้วบ่ตัดบ่หยังจั่งซี้นะคะ เหย้าก็จะลองไปไลฟ์รอบบ้านบริเวณข้างนอกให้ดูค่ะ อันนี้ออกมาจั่งซี้ ก็ตอนนี้เสียงกบเสียงเขียดร้องเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนตก เสียงอึ่งอ่าง เสียง คืออยู่บ้านเราฉันใดฉันนั้นเลยค่ะนะคะ แต่ว่าอยู่นี่อุดมสมบูรณ์อยู่กว่าอยู่บ้านเรา เพราะว่าหยัง เพราะว่าป้าที่อยู่นำกันน่ะค่ะพี่น้อง เลาปลูกผักปลูกหญ้า พอได้กินได้อยากนะคะ ป้าก็มาจากทางบ้านเราอะค่ะพี่น้องนะคะ มาเจอกันมาเฮ็ดงานอยู่นี่ เลาก็เป็นคนยโสนะคะ ก็ปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้ พอได้กินได้อยากนะคะ เลามักปลูกนะคะพี่น้อง มักปลูกมักหยังเจ้านายก็พอได้ประหยัดขึ้นอีกอยู่ เพราะว่าต้นหอมเอย แมงลักเอย แล้วก็โหระพาเอยนี่ ซื้อมาโดนเติบเดะเจ้านายค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ คือของพวกนี้คือ คือมันเป็นของใช้ในครัวเรือนนะคะ ป้าเลาปลูกไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าแม่นได้ไปซื้อนี่แม่นคักล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเหย้าอยู่ใกล้ตลาด พี่น้องนี่ อันนี้ที่เหย้าเฮ็ดแล้วนะคะ ใหญ่ใหญ่อวบอวบ ป๊าด สลมปากเหย้าบ่พี่น้อง <laughs> ถ้าใส่เบิดนี่สลมปากบ่ ปวดหลังเดะบัดนี้ สิเว้าอันหนึ่งให้ฟัง สั่งที่นอน สั่งที่นอนปิกนิกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นที่นอนพับสองท่อน แต่ว่าก็คิดยากว่าเขาสิมาส่งเราได้บ่ เพราะว่าคนที่มาส่งของของบริษัทนี่เขาใช้มอเตอร์ไซค์ <laughs> ใช้มอเตอร์ไซค์ก็เลยเว้ากันกับป้าว่า เอ้า เขาสิบ่มีรถใหญ่บ่ เพิ่นว่านะคะ เหย้าก็เลยรอลุ้นว่ามื้ออื่นสิเจอบ่ สิเป็นจั่งใด สิมาจั่งใดนะคะ นี่พี่น้อง เฮ็ดง่ายนะคะ เฮ็ดง่าย แต่ว่าของเหย้าค่อนข้างที่สิเหนียวแหน่ เพราะว่าเหย้าบ่ต้มโดนนะคะ นี่ค่ะ อืม สะดวก เฮ็ดแล้วก็สิเข้าช่องแข็งเลยเด้อพี่น้องนะคะ มันสิกินค่อยออกมาละลายน้ำแข็งวางไว้จักชั่วโมงหนึ่งค่ะ แล้วก็ค่อยล้างลวกน้ำร้อนจักหน่อยหนึ่งนะคะ ลวกน้ำร้อนจักหน่อยหนึ่งแล้วค่อยเอาไปตำซั่วข้าวปุ้นนะคะ ข้าวปุ้นยายก็มักกินข้าวปุ้นเส้นแห้งเด้อพี่น้อง หรือว่าเส้นสดมันเปื่อยนะคะ ยายก็มักมักเส้นแห้ง อื้อ หม้องขามันนะคะ มือยายสะอาดเด้อพี่น้อง แล้วก็เล็บเล็บยายก็ตัดอย่างดีค่ะนะคะ ไม่ต้องกังวลว่า สิมีขี้เล็บ <laughs> แต่ว่ายายก็เฮ็ดกินเองดอกค่ะ นะคะ โอ๊ย กระเด็น อันนี้ขาไก่กระเด็นค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าโยนถิ้มเด้อค่ะ กระเด็น นี่ค่ะ งามบ่คะ นี่ค่ะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเหลือสามขานะคะ ก็นับว่าเฮ็ดง่ายเติบอยู่ มื้อใดที่เหย้าแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ ค่อยสิได้เห็นหน้าเห็นตากัน นี่ค่ะ กรีดตรงนี้นำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ กรีดตรงนี้มันก็จะเอาออกง่าย เวลาเราเอาออกนะคะ แล้วก็อย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เอามือเราจิกลงไปค่ะ นี่ แบบนี้เลย กระดูกเราก็เอาออก แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ง่ายพี่น้องนะคะ เอาออกทีละข้อนะคะ ถ้าเอาออกพร้อมกันเลยมันสิบ่ได้ เอาออกทีละข้อ หักเลยค่ะ หักออกจั่งซี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ